สวัสดีทุกคนค่ะ โหอากาศบ้านโบ๊ทนะร้อนร้อนโบ๊ทก็พยายามหามุมที่โบ๊ทอะรู้สึกสบายไม่ใช่โบ๊ทหามุมให้คุณดูแล้วสดใสใดๆไม่ใช่เลยนะ เอาหามุมที่โบ๊ทนั่งแล้วโบ๊ทรู้สึกสบายมุมนี้เมื่อกี้นี้ไม่ดีก็เลยเปลี่ยนมามุมนี้สบายกว่าเยอะเลยนะคะ โบ๊ทได้ต้มน้ำควยเอาไว้แช่ตู้เย็นดื่มชื่นใจนะคะตอนนี้ไม่ค่อยสบาย อยากจะ ดื่มอะไรที่มีรสชาติที่สดชื่นนะน้ำเก๊กฮวยทำเอง เราก็เลือกที่จะใส่น้ำตาลแค่ไหนก็ได้หวานมากหวานน้อยโบ๊ทไม่ชอบกินอะไรหวานๆรสชาติหวานๆเยอะนะคะคอก็รู้สึกหวานอยู่แล้วนะ ใครอยากรู้ว่าทำยังไงนะคะโบ๊ทก็ดูตามใน YouTube แหละแล้วก็ทำง่ายมากนะคะต้องไปดูที่ช่องโอ๊ตค่ะนะจ๊ะโบ๊ทมีทำวิดีโอเอาไว้ด้วยเหมือนกันว่าโบ๊ททำน้ำเก๊กฮวยเอาไว้ดื่มเองยังไงได้เก๊กฮวยแห้งมาห่อเดียวเนี่ยนะ ทำได้หลายครั้งเลยนะคะวันนี้นี่มาคุยกันถึง เรื่องที่จะคุยเนี่ยนะ โบ๊ทก็นึกถึงนานแล้ว มีบุคคลผู้หญิงมาเล่าให้โบ๊ทฟังว่าตอนที่เขากลับไปไทยเนี่ยนะเขาก็มีสามีเป็นฝรั่งเหมือนกัน เขาบอกว่า หนูอ่ะ เห็นครอบครัวนึงอ่ะเขาไปเที่ยวกัน แล้วทุกคนนะ กินก๋วยเตี๋ยวกันอร่อยเลยอ่ะ แล้วก็ปล่อยให้ฝรั่งอ่ะ นั่งมอง <laughs> คือเขาก็พูดมาเองเขาอาจจะไม่ได้นั่งมองก็ได้แต่ว่าทั้งครอบครัวก็จะมีครอบครัวของฝ่ายหญิงมีพ่อมีแม่มีไปกันหลายคนอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวฝ่ายหญิงเองโหกินก๋วยเตี๋ยวอย่างอร่อยอร่อยเลยอ่ะไปเที่ยวกัน ที่ไหนสักที่หนึ่งเป็นน่าจะเป็นวัดอ่ะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวขายในวัดอย่างเงี้ย ฝรั่งไม่ได้กินคนเดียว บุคคลที่มาเล่าให้เราฟังเขาก็บอกว่าทำไมเขาถึงไม่ดูแลฝรั่งคนนั้นให้ดี แล้วยังไงอีกก็ไม่รู้ก็ฟังไปนะมีครั้งหนึ่ง รู้จักกับน้องที่อเมริกาคนหนึ่ง น้องเขาก็เล่าว่าสามีเขานะเวลาไปไทยเนี่ย กินยากเพราะสามีเขาอะ ไม่กินอาหารไทยเลย <laughs> เลยนะไม่ใช่นิดๆหน่อยๆก็ได้ไม่เลยนะไม่เลย ทำให้โบ๊ทอะนึกถึงเรื่องที่บุคคลคนนั้นมาเล่าว่าครอบครัวของผู้หญิงอะโอ้โหกินก๋วยเตี๋ยวกันอย่างอร่อยๆเลยแล้วทำไมปล่อยให้ฝรั่งอดอยาก <laughs> โบ๊ทพูดเองอดอยากอาจจะเป็นเหมือนกับสามีของน้องที่ว่ารู้จักไงเขากินอาหารไทย ยากเขาไม่กินเลยอย่างเงี้ยนี่ก็คือหนึ่งเรื่องที่เล่าให้ฟังทำไม <laughs> เรื่องของคนอื่น อย่าไปวุ่นวาย เรื่องของเขาคือของเขาเราไม่รู้หรอกเหตุผลที่อยู่เบื้องลึกเบื้องหลังอะเป็นยังไง เราอย่าไปมองไปคิดแล้วก็ ด่วนสรุปตัดสินจากสิ่งที่เราคิดว่าไงหลายๆคนเป็นแบบนี้เยอะสาวๆที่มีสามีต่างชาติขึ้นมาแล้วก็คิดว่าโป้เชื่อว่ามีแบบเนี้ย คิดว่าตัวฉันอะดีเลิศประเสริฐศรีกว่าผู้ใด <laughs> แล้วเวลาเห็นอะไรบางอย่างที่ขัดหูขัดตาดิฉันก็จะคิดสรุปไปของดิฉันเองอย่างที่ดิฉันคิดอย่างเงี้ยนะ เนี้ยมันก็เป็นจุดหนึ่งที่เราเห็นแล้ว ก็ด่วนสรุปคิดไปเองโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของเขาอะ เป็นอย่างไรนะจ๊ะ <laughs> เรื่องของเขาคือเรื่องของเขา เอาเรื่องของเราให้รอดก่อนเพราะเรื่องของเรา จะเป็นอะไรแบบไหนยังไง เราก็ทำเรื่องของเราแบบที่เป็นให้ดีให้รอดสุดๆของเราดีกว่านะคะและอีกอันหนึ่งที่อยากคุยวันนี้ให้ฟังคือ Madam Madam นะคะคำว่า Madam เนี่ยโบ๊ทเห็นหลายๆคนเขาก็จะใช้ตั้งชื่อตัวเองเรียกตัวเอง เรียกเป็น มาดามนั่นนี่นู่นเพราะว่า มีสามีเป็นฝรั่งนั่นเองนะคะ ส่วนตัวของโบ๊ทเองเนี่ยโบ๊ทไม่มีใครเรียกหรอกว่ามาดามมีเพื่อนโบ๊ทอ่ะเขาเป็นเกย์เขาจะชอบแซวโบ๊ทว่ายายหมาดำหมาดำเขาเรียกตามละครทีวีเรื่องหนึ่งนานแล้ว <laughs> สมัยโบ๊ทอะตอนนั้นอายุน้อยๆไง20กว่าๆตอนนี้ไม่ใช่แล้วครึ่งหนึ่งของ20กว่าบวกกัน <laughs> เขาก็เรียกตามหมาดำหมาดำ คำว่ามาดามเนี่ยนะ ที่ประเทศอื่น เขาเรียก คนที่ ให้เกียรติไงให้เกียรติกับผู้หญิงคนนี้ก็เลยเรียกว่ามาดาม แล้วก็มี อะไรอีก อันนี้ไม่รู้แล้วนะโอ๊ตไม่รู้ ส่วนอเมริกาเนี่ยโอ๊ตสังเกตมาหลายๆคนแล้ว ผู้หญิงอ่ะ ถ้าอายุน้อยๆเนี่ย แล้วมีคนมาเรียกมาดามอ่ะ เขาไม่ชอบ เพราะว่าคำว่ามาดามเนี่ย จะบ่งบอกถึงความ แก่ชราเพิ่งดูหนังฝรั่งอยู่เรื่องหนึ่งใน YouTube ผู้หญิงเขาถูกเรียกว่ามาดาม เขากลับไปดูแลบ้านสวนของพ่อ พ่อไปพักผ่อนในเมืองอย่างงี้ เขาก็เลยมาดูบ้านสวนไร่องุ่นให้พ่อ แล้วก็อาจจะเป็นเพื่อนบ้านหรือคนรู้จักอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาก็แวะเวียนมาดู แล้วเขาก็เรียก Hello Madam ก็คุยทักทายกันสักแป๊บหนึ่งผู้
ผู้หญิงก็บอก
คิดว่าคุณกับฉันเนี่ยก็อายุไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ ไม่ต้องเรียกฉันว่ามาดามก็ได้นะ <laughs> ดูแก่จังเลยอย่างนี้นะ ผู้ชายก็บอกก็ต้องเรียกยูมาดามอยู่ดีแหละ เพราะว่าเขาให้เกียรติอะไรสักอย่างหนึ่งนะ โดยทั่วไปในอเมริกาที่เราเห็นเนี่ยสังเกตได้นะ ไม่ค่อยมีใครอยากให้เรียกว่า madam เคยมีคุณป้าอายุเยอะแหละ ก็คือคุณป้าเขาไปเที่ยว แล้วพนักงานโรงแรมก็เรียกเขาว่า ma'am ma'am นั่นแหละ มาดามก็คือ ma'am นี่แหละ ma'am คุณป้าบอกอย่ามาเรียกฉัน ma'am ฉันยังไม่ได้อายุเยอะขนาดนั้น <laughs> อันนี้นะก็คือเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังในคำว่ามาดามมาดามนะ ส่วนตัวโอ๊ตเองเนี่ยนะโอ๊ตชอบเวลาคนเรียกว่า Miss <laughs> เวลาคนเรียก Miss เนี่ยทำให้มีความรู้สึกฉันเป็นเด็กสาว เพราะคำว่า Miss เนี่ยนะเราสามารถจะคิดของเราเองว่าเขาหมายถึง Miss ก็คือนางสาวที่ยังโสดอยู่ก็ได้ หรือ Miss หมายถึงเขาไม่ได้ระบุไงว่าเราอะแต่งงานหรือโสด มันมีคำว่า Miss ที่แปลว่าไม่ได้ระบุว่าแต่งงานหรือโสด ถ้าเกิดว่าเราเรียกเขาว่า Mrs. อย่างเงี้ย บางคนยังไม่ได้แต่งงานนะแล้วถูกเรียกว่า Mrs. อย่างเงี้ย Mrs. มันคือผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว ก็อาจจะมีเคืองกันได้นะ แต่ถ้าใครถูกเรียกว่า Miss เนี้ย โอ้ยดีใจชอบ เพราะเราจะมีความรู้สึกว่าฉันเป็นสาววัยรุ่นไง เวลาคนเขาจะเรียกผู้หญิงที่เจอแบบวัยรุ่นสาวๆเนี่ยเขาเรียก Miss เงี้ยโป๊ะเวลาไปเที่ยวที่พักแล้วโรงแรมพนักงานโรงแรมหรือในร้านอาหารเงี้ยในรีสอร์ทอย่างเงี้ยเขาเรียก excuse me miss อย่างเงี้ยโบราชอบ <laughs> มาเล่าสู่กันฟังเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ